สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกครั้งนะครับ หมอเอกนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำไข่กระทะนะครับ ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับ โดยเฉพาะเวลาผมได้มาทำงานที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่มีการทำหมูยอนะครับ ที่มีชื่อเสียงนะครับ ดังนั้นนะครับการทำไข่กระทะก็เป็นอาหารที่นิยมของอุบลเช่นกันนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนไปลองทำดูนะครับ ทำง่ายมากแล้วก็อร่อยมากครับ ไปกันเลยครับ เสร็จแล้วครับทุกคน เห็นไหมครับ ทำง่ายมากเลยนะครับ แป๊บเดียวก็ได้ทานแล้วนะครับ เหมาะกับการทำเป็นอาหารเช้า แล้วก็ทำให้ ลูกหลานนะครับ ทานตอนเช้าก่อนไปโรงเรียนนะครับ เพราะทำง่ายมาก แล้วก็มีคุณประโยชน์ด้วยนะครับ มีไข่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะครับ ครับ เหยาะซอสลงไปนะครับ ตามชอบเลยนะครับ ผมก็จะชอบเหยาะซอสลงไปหน่อยนึง แล้วก็ตามด้วยซอสบักเขือเทศนะครับ บีบเข้าไปเลยแบบนี้นะครับ ใครชอบมากก็ใส่มาก ผมชอบมากผมก็จะใส่เยอะอย่างนี้หน่อย จากนั้นนะครับ ก็บรรเลงเลยครับ ไข่กระทะที่เราทำเองจะอร่อยเหมือนที่ร้านทำหรือเปล่านะครับ ดูนะครับ ไม่ต่างกันเลยครับ อร่อยมาก ทำง่ายด้วยนะครับ แค่มีกระทะนี้นะครับ หรือจะใช้ประยุกต์เป็นกระทะอื่นๆก็ได้นะครับ ขอแค่เรา ทอดไข่ลงไปได้นะครับ ตอกไข่ใส่ลงไปได้ ทานง่ายได้โภชนาการเด็กๆหนูๆชอบแน่นอนครับ อย่าลืมลองไปทำดูนะครับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ น่าสนใจแล้วก็ ทำง่ายสะดวกนะครับ เหมาะกับการทานอาหารช่วงเช้านะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับหมอเอกด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในโอกาสต่อไป วันนี้สวัสดีครับ